หนีอยู่ ตาย เอาสุดเอาสุด ตาย
โอ้ยมันหนีรอดได้ไงวะ
มีใครมันอยู่น้อง เอาดิ
หมดแล้วหมดแล้วไม่มีอันตีแล้ว มันโง่หรือเปล่าที่จะเดิน
เอ้ยดิ ไหนหมดไป แป๊บนึงนะ
เยอะจังวะ
เกม RV เอออะไรเนี่ย ไม่อยากเปิดใจเล่นเลยมั้ง
เอ้าเหี้ย มีตรงนี้ด้วยเหรอ ตั้งฟรีนะแบงค์
ที่ ตกใจ มีหน้าเดินมาตอนเลือดเหลือ100กว่า ไปเอาดิ โดนดึงวะ เกือบตาย เกือบได้นอน มันจบไหนอะบ้านนะ โอ้กลางแล้ว
จบบน
เฮ้ยดึงแล้ว
ทำไมไม่ดึงออกมาล่ะ
เออทำไมไม่ดึงออกมาวะให้มันโสภา
มันจะจับอะ
เอ้ยจับแล้วจับแล้วเอ้ยยังไม่จับ ยังไม่จับยิงอยู่ยิงอยู่ ตาย เอาสุดเอาสุด ตาย
โอ้ยมันหนีรอดได้ไงวะ
ไอ้เชี่ยนั่นรอดเหรอ เฮ้ย มันจะสวนกระแสทารา ไปบูมันไหมมันนาเอาบูมันน้อง
นี่ไง
เออสู้ไว้สู้ไว้ฮาน่าสู้ไว้ ฮาน่าสู้ฮาน่าสู้อย่าถอยอย่าถอยมึงฮาน่าสู้ก่อนมึงจะตาย
เหี้ย
ไอ้เหี้ยเกือบตาย
หายเลย
ขี้กูไม่ออกสักทีอ่ะกูก็ยิงเหงือแหละแม่งก็จะตายอ่ะ ไม่มีขี้สักนัดอ่ะ ที่ใครมันอยู่น้อง ได้ไหมสวย
Here we go!
ไอ้นั้นไม่วิ่งมาทางนี้อะน้อง
ทำไมออกไปทางนั้นวะ
เออ ไม่วิ่งมาฝั่งนี้วะ ไปวิ่งหนีฝั่งนั้นเฉยเลย มาที่บ้านนา4 นาทีแล้ว
ไม่น่าไม่
คู่หูคู่หาตัวเดิม เนี่ยดูดิยิงแบบไม่ใส่กระสุนแม่งขี้ออกทุกนัดเลย
ไหนแล้ว
เนี่ยดู
โอ้
ขี้กับแทง
แรงจังวะแบงค์
ดูตังกูดิ ตังนำ ไอ้แบงค์มันรวยอภิมหารวยอะ
มันอันตีแล้วป่ามันอะ เหลือแค่จับอะ
เอาดิน้องสวนดิสวนดิ
เหตุมันยังไม่จับนะ จับแล้ว
ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วนะ
อ้าวลงม้าทันอีก
เอ้ยรอดรอด เอาดิ
หมดแล้วหมดแล้วไม่มีอันตีอะ
Hello there.
มันโง่หรือเปล่าวะเดินไปหานะ
<laughs> เชื่อเดี๋ยวไม่ให้กูคิว กูอยากวัดกับฮายามาเลือกแค่นี้แต่เงินกูนำมันเป็นล้านเชี่ยไม่ไหว มาดิมาดิ คีหมดคีหมดเอาดิสวนดิ ตาย กู solo queue แบบใครก็ได้ตอนนี้ ขอแค่เดียวๆนะ กระสุนเหลืองยิงป้อม
ไม่ทันหรอแบงค์ ไปซะ
โดนกู
แต่เราให้อีกอะ
ตายตาย
Surprise, motherfucker.
เอาไอ้เหี้ยไอ้ซาดอีห่ามีหน้าแม่งเดินมาเกี่ยว
ตายตาย ตายตาย
<laughs>
ตายจริงอะ
ตายเองไอ้เหี้ย ตีดิตีดิ เว็บบนยังไม่มีใครดันนะมันจะพาไปดันดิ
เล่นอยู่บน
เร็วดิ ไม่หมดแบบนี้ โอ้ยหายไปเลย เอ้ยมาดิบานาเมียตีไหมคิว
เออแค่นี้มันอันตีแล้ว
ถ้าคิวเรียนมาตีเลยนะ
เดี๋ยวกูรอผักให้อะ
มึงดูไอ้นั่นดีๆเด้อ
กูเห็น
มึงดูไอ้เงามันดีๆเด้อ ไม่ใช่แบบรอตัวโผล่ก่อนนี่กูตายนะ โอ้ยใช่บอกบ้านนามึงแรงจังวะเฮ้ยบานาอันติ
มาแล้ว ไปก่อให้ด้วย
เกือบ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 
นี่ก็ยิงจังเลยเฮีย
แอนเนตบวกมังกรบวก อากอนนี่แม่งชิบหายละ
มันแรงอะวะมึงโคตรแรงอะเมื่อกี้ไอ้โลกิโดนอะ
เงินด้วยอะพลังเงิน อุ้ยเฮียแม่งกดอันติย้ำๆแล้ว โคตรนานอันติมีหน้า
เฮ้ยหายตัวมาแล้ว
แตกนะบน
ล่างเว็บมา
มาแล้วหลังมึงอะแบงค์
เห็นแล้วเห็นแล้ว กูไม่ไปดีกว่านะ มันโยนเกิน
ลงไปหามึงไหมนะไม่มีใครเลย
กูว่าตีบ้านดิ เอาเนียนได้ป้อมครับได้ป้อมครับ ของกูโคตรฟูตอนนี้กูยิง3นัดอะใครก็ได้ ต่อให้เป็นแท้งก็แท้งเหอะตอนนี้ กูว่าปางตายเลยอะ ลองยิงป้อมสักนัดหนึ่ง ดูดิ ไอ้เหี้ย ดูดิกระสุนฟ้ายิงแบบว่ามา เฮ้ยล้างดิ เกือบโดนเหี้ย กูลืมไปว่าทีมเราไม่มีล้าง
คิวเล่นหลังหลังหลัง
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วออกไม่ได้
มันไหลกูอะ
ตรงนั้น4ตัวเอ้ยรอกันบ้านดิมันนะบ้าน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 เพื่อน เดี๋ยวมันพลิกจริง
บนโดนแน่นอน
เฮ้ยกูมา
คิวเรนคิวเรนมันอันติแล้วคิวเรน
อยากกระสุนฟ้าใส่หายาตาย เฮ้ยหายาตายนะ
อะไรเกิดวะ
โอ้รีบันติเกิน เฮ้ยสวยเพื่อนนะตายละ เฮ้ยคิวเลน
คิวเรนคิวเรน
โอ้ดีนะ
ไม่มีอะไรให้เลยอะ
<laughs> ดีนะกูเหลือบตาไปเห็นนิดนึง
จบได้อะ
กูต้องกลับบ้านอ่ะไม่มีเลือด เอ้ยบนอะแท้งตีสดเดียบ ตีสดก็แตกอะน้อง ก็แค่นั้นแหละ มันจบได้อยู่นะกูว่า ออกเช่นนี้ก็ได้ปะ มีหน้านี่ต้องเจอกูครับ ชิล บอกเลยว่าชิลเกมแน่ บอกแล้วว่าหยิบThorneไม่เคยทำให้ผิดหวังครับ GG เออ GG เดี๋ยวตาหน้าเดี๋ยวลองรีวิวอะไรวะ มาทำดีโอ้โหลองมาทำดี